ให้เธอหลงให้เธอหลงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันทำแบบนี้ไปด้วยกันจะใกล้แต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยแม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร คน แม่มาโดนใจเธอจะทำได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันทำแบบนี้ไปด้วยกันจะใกล้แต่เธอทุกวันนะเธอนะคนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยแต่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร สะกดหน้าแกมาโดนใจเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกใจให้เลยแม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใจให้เธอเป็นคนของใจ เธอจะรับไหวหรือเปล่า ขอบคุณนะ Yes. ขอบคุณครับขอเพลงแล้วไม่มีใครเขาขอเลยขออยู่คนเดียว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ด้วยสายเลือด ด้วยสายเลือดคุณใช้สิทธิ์นี้อีกแล้วนะ สิทธิ์โดยสายเลือดนะ ฮะ เพลงอะไร นานเท่าไหร่ก็รอซึ้งสุดหัวใจเลยนะ รอใครอะ รอแดนเซอร์ พูดเล่นไม่ใช่เมื่อกี้หน้าพูดจริงมาก ฮะนานเท่าไหร่ก็รอนะ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน พอแล้ว ฝนมันจะตก ไม่เป็นไรไปปักตะไคร้สิ ฮะเดี๋ยวไปปักอีกนิดเดียว ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว ฮะรัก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 ปล่อยไปแล้วปล่อย ฮะ นี่ไม่ชอบดูกองเหรอ เพลงช้าสักนิดนึงนะฮะเพลงช้าสักหน่อยนะกับเพลงว่าวนะครับ เซ็กซี่ด้วย ขอบคุณครับ อะไรนะเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอนะขอบคุณมากนะแม่ที่ยังห่วงใยกันนะ ทำซ่าเซ็กซี่หน่อย แหมมันจะเขินนะสิ โอเคนะฮะขอบคุณครับ อ่ะอีกสักเพลงหนึ่งครับเพลงช้าฝากไว้ด้วยครับกับติดรอวิชาหัวใจ หนาวเริ่มไม่เยือกเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม.ปลายคิดถึงเมื่อดูรูปถ่าย สมัยข้าศึกขอสอบเคยเรียนด้วยกันเพื่อนในฉันก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถว อยู่ข้างกันเมื่อตอนม.สอง อยากจูงหัวใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะออกกลันน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันก็รอ แต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักก็เปลี่ยนไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แค่อย่างไรช่วยบอกเธอนะ เริ่มจมตามขึ้นมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยการดา แต่ยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา แค่รอ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันก็รอ ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนออนไลน์แต่เรื่องรักก็เปลี่ยนไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แค่อย่างไรช่วยบอกเธอนะ ฝนเริ่มฝนพรำมาต่อย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหา แค่ รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่าฉันชอบ เธอ
ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วยนะคะ แอบเขินนิดนึง ไว้เอ็นดูเลยเขาดอมด้วยได้ไหมเนี่ย ต้อนรับไหมคะ อ้าวเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์นิดนึงละกันนะคะไหนๆวันนี้มางานกรุงละมุนแล้ว อยากรู้ว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเจอบรรดาแม่ๆในงานวันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะเลย
โอ้โหอบอุ่นครับแล้วก็น่ารักมากๆครับทุกคนรอต้อนรับอย่างดีเยี่ยมแล้วก็พอเจอกันแล้วรู้สึกเหมือนเจอครอบครัวนะทุกคนก็แบบคือเราดีใจที่เรามามอบความสุขให้ทุกคนที่ณที่นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไหนๆก็แวะเวียนมาแล้ววันนี้เราละมุนไปกับเสียงเพลงเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ว่าไรอันเนี่ยเคยไปละมุนลิ้มรสชาติมีแบบเจ้าไหนเด็ดเจ้าไหนดัง หรือว่ามีอาหารจานโปรดเป็นอะไรบ้างไหม
คือเวลาไปเนี่ยไปเยอะเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเน้นๆเลยคือไม่เคยบอกใครนะไปแถวเยาวราช หลายร้านเด็ดเลยใช่
หลายร้านเด็ดเลย
เราระบุไม่ได้ว่าร้านไหนที่เด็ดที่สุดแต่ว่าชอบหลายร้านมากแต่เยาวราชถ้าใครอยากไปเจอได้เจอเยาวราชได้
นี่ ไปไหมจ๊ะ ไปทุกที่ที่ไรอันไป
ไม่ไปวันนี้นะไปวันอื่น
<laughs> ต้องลองสุ่มดู
ครับ
ว่าจะไปวันไหน วันนี้เรามีเหมือนกันนะ เจ้าเด็ดนะคะ จากเยาวราชนะบะหมี่
ใช่อยู่ข้างในนี้เลย
จับกังนะคะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นให้ไรอันค่ะสุดท้ายเนาะฝากผลงานสักหน่อยตอนนี้มีอะไรอยู่บ้างเอ่ย
ครับ ที่ใกล้เข้ามาล่าสุดนี้จะเป็นละครนะครับละครทางช่อง Workpoint นะครับวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะฮะ เพลงลำคำเขื่อนแก้วครับเสาร์อาทิตย์ 11 โมงเช้านะครับฝากด้วยนะครับ แล้วก็ผลงานเพลงก็เดี๋ยวจะ ชี้แจงให้ทางแฟนเพจทีนึงนะฮะ ไม่หมดนี่ด้วยไม่หมดนี่ด้วยจันทร์ถึงพฤหัส
ติดตามนะ
6 โมงเย็น
มาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ตรงนี้นี่น่าจะติดตามกันเป็นประจำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
จ้า
ดูทุกวันนะผมทุกวัน
ดูทุกวันเลยนะคะ แถมตามมาหาด้วยนะคะ เอาฝากอะไรนิดนึงละกัน แบบว่าความรู้สึกในวันนี้ส่งท้ายก่อนจะจากกันไป
ดีใจนะครับที่เจอทุกท่านนะครับ แล้วก็ดีใจที่เห็นรอยยิ้มของทุกท่านด้วยนะครับบางคนเพิ่งมาเจอเราครั้งแรกก็อยากให้มีความสุขกลับไปที่บ้านนะฮะแล้วก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวมีพี่จ๊ะต่อนะฮะสนุกพี่จ๊ะต่อได้เลยนะครับใครหิวไปซื้ออาหารรอก่อนได้รอพี่จ๊ะนะครับวันนี้หมดเวลาของท่านเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงให้ไรอันด้วยค่ะส่งท้ายวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปเซลฟี่ดีไหมจ๊ะวันนี้เราสัมผัสกับรสชาติความละมุนกันไปแล้ว เราลองมาสัมผัสกับรสชาติแซ่บๆดูบ้างไหม สัมผัสกับรสชาติแซ่บๆดูบ้างนะ ตรงนี้มีขาแดนบ้างไหมจ๊ะ และเตรียมตัวกันให้ดีเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมี ของดีคืออะไรอะของดีคืออะไร ของคุณประจำถิ่น ของเนี่ย นี่ค่ะอร่อยเยอะ มีโรตี ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็คนที่อยู่ค่ะอ๋ออันนี้ถือเป็นของดีเหมือนกันแล้วก็คนที่อยู่ประจำถิ่นนี้หน้าตาดีด้วยแจกให้เลยค่ะ ไว้เจอนะคะคนช้อปปิ้งกัน